เฉลิมพระชนพระบาทไทย สยามิน เฉลิมฉัตรองค์ภูมิน เลิศฟ้า เฉลิมพระเกียรติเอกบดินทร์วงจักรกรีเฮยสุขสถิตเสถียรลา ชั่วฟ้า นิรันดร์เทิน เฉลิมรัชฉัตรชัยไอสวรรค์ เฉลิมขวัญชาติไทยสุนทรศรี เฉลิมคุณพระบุญญา บารมี ทั่วธานีนิรทุกข์ สุขปรีดา ยี่สิบแปดกรกฎาคม อุดมมาศ บังคมบาทพระการุณอุ่นเกษา ทุกโครงการก่อเกื้อเพื่อประชา พระเมตตาดำรงพงเผ่าไทย เฉลิมพระชนมาพรรษา สุภมาศ อภิวาทพระภูมินิรัตไสย ถวายพระพรรวมชีวาประชาไทย แด่องค์ไทยสยามินปิ่นจักรี ร้อยมาลาภกาพันอันวิจิตร ร้อยลิขิตกวีการบรรเจิดศรี เทพดลพรบุญญา นฤบดี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านางสุนันทาลีเลิศพันธ์ประธานกลุ่มบริษัทดอกบัวคู่จำกัด พร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงาน